สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้นะครับเป็นดวงบุคคลดวงส่วนตัวของคุณเองสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่2ไม้เนาะ2ไม้เนี่ยแปลว่าตัวเขาเองอาจจะกำลังคอยดูหรือกำลังส่องอยู่กับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่ห่างที่ไกลหรืออาจจะจบไปแล้วมีไพ่10ดาบเกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าใครที่จบไปแล้วใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ชัดเจนอาจจะทำให้เกิดลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีระยะห่างแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของความคิดนะครับ mindset สิ่งต่างๆที่อาจจะยังคงต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงนะครับทำความเข้าใจกันและกันให้มากกว่านี้อิทธิพลของไพ่นะครับยังบ่งบอกถึงพลังงานตรงเนี้ยว่าตัวเราเองอาจจะต้องพยายามค่อยๆปล่อยวางกับความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วมันจะค่อยๆเคลียร์คัดแล้วก็จบไปได้แต่คุณเองนะครับก็ควรที่จะต้องมองโลกในแง่ดีให้มากขึ้นปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เพื่อที่เราจะได้ move on กับความคิดของเรานะครับเราก็พยายามหนักแน่นมั่นคงให้มากขึ้นแล้วเราจะเดินไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เขาอาจจะกำลังส่องคุณก็ได้หรือคุณอาจจะกำลังส่องเขาอยู่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะมีการรอคอยกันอยู่กับในเรื่องของการมองการไกลการมองอนาคตการมองสิ่งต่างๆนะครับหรือคุณอาจจะกำลังรอเขาหรือเขาอาจจะกำลังรอเราอยู่ในเรื่องของความชัดเจนหรือรอคอยในเรื่องของ commitment สิ่งต่างๆอะไรประมาณนี้หรือการติดต่อกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่บอกไว้เลยว่าโอกาสของการที่เขากับเรานั้นจะมีการ กลับมานั้นอาจจะยังพอเป็นไปได้แต่ว่าจะกลับมาในลักษณะของการติดต่อสื่อสารกลับมาก่อนในช่วงแรกมีอิทธิพล8ไม้เกิดขึ้นนะครับ8ไม้หมายถึงการกลับมาอย่างกระทันหันการได้รับข้อความการได้รับ message direct message ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับได้รับข่าวสารกับในเรื่องของ ตัวเขาเองนะครับที่อาจจะกลับมาก่อนแล้วค่อยๆมีการแบบ เปลี่ยนแปลงและ transformation เพราะว่าการที่เขากลับมาก่อนแปลว่าเหมือนเขาอาจจะเหมือนแบบกำลังโยนหินถามทางอยู่ว่าตัวเราเองอ่ะพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็ให้เขากลับไปอยู่ไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาก็คงยังไม่มั่นใจหรอกว่าตัวคุณจะให้อภัยเขาไหมหรือเราเองจะยังโอเคกับเขาไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นการลองผิดลองถูกอยู่กับความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้อะไรแบบนี้ครับดังนั้นก็พยายาม ปล่อยวาง ถ้าคุณอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตนะครับ คุณก็คงที่จะต้องพยายามแบบปล่อยวางแล้วเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด มีไพ่6ดาบเกิดขึ้นนะครับแปลว่าตัวเราเองสามารถที่จะหลุดพ้นแล้วก็ move on ปล่อยวางกับความคิดตรงนั้นได้ ถ้าเราปล่อยวางได้อะนะครับ มันก็มีโอกาสที่เขากับเราอาจจะได้ติดต่อสื่อสารและมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เหล่านั้นได้ดีขึ้น มีไพ่ The Temperance เกิดขึ้น Temperance เนี่ยหมายถึงการอารมณ์อร่วยการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงในสิ่งต่างๆ ที่เขากับเราอาจจะเคยมีปัญหาต่อกัน เคยผิดพลาดต่อกัน หรือมี mindset สิ่งต่างๆ ที่ไม่โอเคต่อกันเนี่ย ถ้าเรารู้จักปรับและเปลี่ยนแปลง ผมเชื่อนะครับว่าเรากับเขาจะยังสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์และไปต่อกับความสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าตัวเราเองพยายามให้โอกาสกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ ถ้าเราเปิดประตูยังไงเขาก็เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณยังเปิดใจ ถ้าคุณยังยอมรับเขาอยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะปรับ เราอยากจะทำทุกอย่างให้มันดี แต่วงเล็บเนาะ เราต้องพยายามเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนก่อนค่อยรับเขามาในชีวิต น่าจะดีที่สุด เพราะถ้าเกิดคุณยังเคลียร์ไม่จบนะครับ ปัญหาสิ่งต่างๆ ก็อาจจะยังไปต่อไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยไพ่ราชาถือดาบ อะไรที่ยังติดค้างอยู่ในใจ อะไรที่ยังเป็นข้อกังขา อะไรที่ยังเป็นความรู้สึกที่เรายัง move on กับความคิดที่เขายัง ตัดสินใจแบบ 100% ไม่ได้กับตัวคุณ ให้คุณพยายามใจเย็นก่อน แล้วรอดูอย่าเพิ่งรับเขาเข้ามาในความสัมพันธ์เด็ดขาด เพราะถ้าเกิดคุณรับเขาเข้ามาปัญหาความไม่ชัดเจน The High Priestess ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ คุณอาจจะคุยกับเขาไปก่อน ดูไปก่อนว่าตกลงแล้วเขาปล่อย หรือเขาชัดเจนกับเราได้มากน้อยแค่ไหน ไพ่ใบนี้เนี่ยถามว่ามันไม่ชัดเจนตรงไหนรู้ไหมครับ The High Priestess เนี่ยเป็น ราชินีพระจันทร์ใช่ไหมครับ ที่นั่งอยู่บน บัลลังก์ที่มีเสาหินสีดำและเสาหินสีขาวนะครับ เสาสองเสาเนี่ยมีทั้งสีดำและสีขาว มันคือความขมุกขมัวหรือความไม่ชัดเจน ประกอบกับไพ่ใบนี้7ถ้วย มันคือความหลากหลายในเรื่องของความคิดที่เราอาจจะยังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หรือเราอาจจะยังเคลียร์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆ เหล่านั้นไม่จบไม่โอเค ดังนั้นเนี่ยเราต้องเคลียร์ก่อน แต่มันก็มีอยู่ว่าไพ่เนี่ยขึ้น10ดาบ แปลว่าจบ นั่นแสดงว่าคุณสามารถที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์ได้จบลง คำว่าจบในที่เนี่ยมีจบอยู่2แบบ ถ้าเขาเคลียร์ได้คุณก็สามารถ move on นะครับ ไปกับเขาต่อได้ ถูกไหม มันก็จุดติดมี passion มีการเริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้เกิดขึ้น แต่ถ้าจบไปแล้วเขาเคลียร์ไม่ได้ นะครับเราก็คือจบในลักษณะที่เราต้อง move on ไปหาคนอื่นที่ดีกว่าเขานะครับนี่คือสิ่งที่ไพ่ยังไม่เลือกทางให้กับตัวคุณมีแต่ตัวคุณต้องเลือกทางเดินหรืออาจจะต้องเจาะคำถามในดวงบุคคลแต่ไพ่เนี่ยให้น้ำหนักว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้มากกว่านะครับดังนั้นคุณอาจจะเคลียร์ประเด็นตรงนั้นและเริ่มต้นกับความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะมีข่าวดีเข้ามา3ถ้วยนะครับ3ถ้วย1ไม้แปลว่าโอกาสของการเริ่มต้นโอกาสของ passion ของความรักที่เขากับเรานั้นจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะมันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะได้มีการปรับและเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้เขากลับมา สนใจแล้วก็ใส่ใจ สิ่งต่างๆกับตัวเราหรือมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ commitment ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขามากกว่านะครับประมาณนี้เพราะเขาอาจจะมีในเรื่องของการมี passion กับความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณมากมายเหลือล้นเลยทีเดียวอัศวินถือไม้เกิดขึ้นแปลว่าตัวเขายังมี passion มากๆนะครับที่อยากจะกลับมาหรืออยากจะคุยกับคุณอยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารอยากจะมีความรักความปรารถนาที่มีต่อกันมันยังมีมากมายเหลือล้นนะครับและยังมีโอกาสที่เขากับเรายังจะปรับเปลี่ยนแปลงและความเข้าใจกันได้โอเคขึ้นจบความสัมพันธ์ในเรื่องของความเป็น negative เพราะอย่างแรกถ้าเราปล่อยความรู้สึกก่อนแล้วเราจะจบความสัมพันธ์ได้ง่ายกว่าเพราะถ้าเกิดคุณยัง negative คุณยังยึดติดอยู่ปัญหาสิ่งเหล่านี้ต่อให้เขาเปิดใจแค่ไหนมันก็เป็นเพียงแค่ ฝ่ายเดียวดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ทุกอย่างมันโอเคมัน success มากกว่านี้เราก็ต้องปล่อยวางความรู้สึกแล้วเคลียร์อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าคุณยังไม่พร้อมเปิดใจที่จะมีเขาอย่าเพิ่งรับเขาเข้ามาในความสัมพันธ์นะแล้วก็ถ้าเกิดคุณยังเคลียร์ไม่จบจริงๆอย่าเพิ่งรับเขาเข้ามาเพราะปัญหาสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้ แก้ไขนะครับหรือคลี่คลายแต่เราไปรับเขาเข้ามามันก็เหมือนเราเอาบ่วงไปคล้องคอตัวเองอีกรอบหนึ่งดังนั้นสิ่งที่เราควรทำคือเราควรจะต้องปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นนะครับสิ่งต่างๆให้มันเป็นการพัฒนาในเรื่องของสิ่งที่มัน make sure แล้วว่ามันน่าจะมีผลลัพธ์ที่ดีจริงๆคุณถึงต้องรับเขามาใส่ มาในชีวิตของตัวคุณอีกครั้งหนึ่งน่าจะทำให้ความรักของคุณนั้น มีการเริ่มต้นสิ่งดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับไพ่ยังไม่ได้บอกว่าคุณจะ successful แต่ไพ่บอกว่าคุณสามารถที่จะปรับและเริ่มต้นกันใหม่และมีข่าวดีที่คุณจะได้รับโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนี่นะครับเป็นข่าวสารที่จักรวาล หรือไพ่อาจจะบอกคุณในณตอนนี้นะครับส่วนคุณกับเขาจะลงเอยกันได้ด้วยดีหรือไม่นั้นเดี๋ยวเรามาติดตามใน EP ถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ